หลังจากปล่อยน้ำจิ้มในคลิปสัมภาษณ์คราวก่อน คราวนี้เพียร์ซ มอร์แกนจี้ถามโรนัลโด้หลายเรื่องครับ เรื่องงานศพของดีโก้โชต้า เรื่องเซอร์อเล็ก การประสบความสำเร็จ ทัศนคติ ความคิดเรื่องต่างๆ และสิ่งที่คนเปรียบเทียบเขากับเมสซี่ ความฝันเรื่องฟุตบอลโลก ตลอดจนการเป็น GOAT กระทั่งเรื่องเกี่ยวกับโดนัลด์ทรัมป์ครั้งนี้แบบหมดเปลือกเลย ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอเจาะสัมภาษณ์โรนัลโด้ EP 2 เขาก็แค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่ง ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับ รหัสสั้นๆ ใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ เราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุด ฝากบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ อย่าลืมนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ เชื่อฟังโค้ชเชื่อฟังครู ตั้งใจซ้อม ตั้งใจเรียน และที่สำคัญอย่าลืมทานอาหารที่มีประโยชน์ และดื่มนมก่อนนอนทุกคืนกันด้วยนะครับ คลิปที่เพียร์ซ มอร์แกนนั่งสัมภาษณ์คริสเตียโน โรนัลโดที่ดึงสปอตไลท์จากสื่อฟุตบอลทั่วโลก ถูกปล่อยแบบแยกเป็น 2 ตอนครับ ตอนหนึ่งรวม 40 นาที ซึ่งหลายคนนะครับน่าจะได้ดูคลิปก่อนที่เราจะแปลลงในช่องไปแล้วนะครับ หรือก็ไปดูคลิปนั้นก่อนก็ได้ โรนัลโดเนี่ยเล่าเรื่องส่วนตัว อัปเดตชีวิตชนิดที่บางเรื่องก็ไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อน มาถึงคลิปนี้ครับก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากมายเหมือนกัน ถ้าใครเป็นแฟนของโรนัลโดห้ามพลาดเลยเด็ดขาด และเราสรุปมาให้เลยครับ เรื่องแรกครับที่หลายคนสนใจครับ นั่นคือเหตุการณ์เสียชีวิตของดิโอโก้โชตาเพื่อนร่วมทีมชาติของโรนัลโด เพียรถามว่าตอนนั้นเนี่ยเขาอยู่ที่ไหนตอนที่รู้ข่าว โรนัลโดบอกว่าเขาอยู่ในช่วงพักผ่อนกับภรรยาครับกำลังเข้ายิมในตอนเช้าก็ได้รับข้อความเรื่องนั้นเข้ามาโรนัลโดบอกว่าเขาไม่เชื่อด้วยซ้ำและร้องไห้เยอะมากๆ มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากๆครับ เป็นช่วงที่ยากลำบากสำหรับทุกคน และสำหรับประเทศสำหรับครอบครัวและสำหรับเพื่อนๆ เพียรย้ำว่าโชต้าเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ดีของอาชีพค้าแข้ง อยู่กับทีมใหญ่อย่างลิเวอร์พูลทุกอย่างกำลังไปได้ดี เรื่องนี้กำลังบอกเราว่าชีวิตมันเปราะบางได้มากขนาดไหน โรนัลโดก็เห็นด้วยครับ นั่นคือสิ่งที่เขาพูดถึงก่อนหน้านี้ เขาไม่ได้วางแผนอนาคตมากเกินไป ไม่ได้วางแผนระยะยาว มีแค่ระยะสั้นๆ เพราะทุกสิ่งสามารถเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ใช้ช่วงเวลาที่มีทุกขณะสนุกกับชีวิต เพราะอนาคตมีแค่พระเจ้าที่จะรู้ได้ เรื่องโชต้าเป็นช่วงเวลาที่น่าตกใจครับ เรายังคิดถึงเขาในทีมชาติ ตอนที่เราสวมเสื้อ เพราะเขาคือหนึ่งในพวกเราเสมอมา จากนั้นโรนัลโดก็ตอบเล่าเรื่องนิสัยส่วนตัวของโชต้าให้ฟัง โรนัลโดบอกว่าโชต้าเป็นคนดีครับ มักจะเป็นคนเงียบๆ เป็นผู้เล่นที่ดี สุขุมรอบคอบ เขาชอบที่ได้เจอโชต้า ได้แบ่งปันช่วงเวลาที่ดีต่อกัน มันเศร้ามาก โรนัลโดบอกว่ามีโอกาสได้คุยกับครอบครัวของโชต้าด้วย เขาให้กำลังใจเพราะทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับครอบครัวโชต้าได้หายไป มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบาก แล้วเพียสก็เริ่มพูดถึงเรื่องที่เคยดราม่าบนโลกโซเชียลครับ เรื่องที่โรนัลโดไม่ได้ไปร่วมงานศพของโชต้า อย่างที่เพื่อนร่วมทีมชาติหลายๆคนไปกัน ซึ่งโรนัลโดก็ตอบครับว่ามี 2 เหตุผล เขารู้ว่าคนวิจารณ์เขาเรื่องนี้เยอะมาก แต่เขาก็ไม่ได้สนใจครับ เพราะเขารู้ดีว่าเขาเป็นยังไง เลยไม่ต้องไปสนใจว่าคนจะต่อว่าอะไรเขา อย่างแรกคือ ตั้งแต่ที่พ่อเขาเสีย เขาก็ไม่เคยไปสุสานอีกเลย อย่างที่ 2 ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน ทุกที่มันจะกลายเป็นเหมือนงานเทศกาลละครสัตว์ ทุกคนจะพุ่งความสนใจมาที่เขา ซึ่งเขาไม่ต้องการแบบนั้น เขาไม่จำเป็นต้องไปยืนอยู่แถวหน้า เพื่อให้คนพากันพูดว่าโรนัลโดมาแล้ว เขาคิดถึงครอบครัวโชต้าเลยไม่ต้องไปอยู่หน้ากล้อง เพื่อทำให้คนอื่นเห็นว่าเขาทำอะไร เขาทำอยู่เบื้องหลังมาตลอด ซึ่งเขารู้สึกดีกับการทำแบบนั้นมากกว่า แต่สื่อก็พยายามพูดถึงเขา จากนั้นเพียสก็เปลี่ยนเรื่องคุยครับ ย้อนไปคุยเรื่องโรนัลโดกับสิ่งที่เขาเคยเล่าให้ฟัง เรื่องการได้เบอร์เกอร์ฟรีจากพนักงานแมคโดนัลล์ซึ่งโรนัลโดเคยเล่าว่าสมัยที่เขาเป็นเด็กอายุ 13 เป็นเด็กฝึกของสปอร์ติ้งลิสบอนเขากับเพื่อนหิวมาก แล้วไปที่แมคโดนัลล์ตอนนั้นมีพนักงานหญิง 2 คนให้เบอร์เกอร์ฟรีกับโรนัลโดซึ่งเมื่อไม่นานมานี้โรนัลโดเล่าว่าเขาได้พบกับหนึ่งในพนักงาน 2 คนนั้นที่เคยมีพระคุณกับเขาโดยบังเอิญที่สนามบิน ซึ่งเพียสเลยบอกให้โรนัลโดเล่ารายละเอียดเรื่องนี้ให้ฟังหน่อยโรนัลโดเล่าว่าตอนนั้นเนี่ยเขากำลังจะไปขึ้นเครื่องบิน เพื่อนคนหนึ่งของเขาที่อยู่ในกลุ่มก็ทักขึ้นมาว่าคริสเตียโนดูสิฉันเจอใคร พอเขามองไปเขาก็จำได้เลย แม้ว่าจะผ่านมา 20 ปีแล้ว เขาเข้าไปกอดผู้หญิงคนนั้นแน่น จนกระทั่งลูกและภรรยาต่างก็งง เขาบอกว่าชีวิตเหมือนกล่องแห่งความประหลาดใจ เราอาจจะไม่เคยคิดว่าจะเจอช่วงเวลาแบบนี้ แต่มันก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆครับโรนัลโดเล่าด้วยว่าเธอจำเขาได้เหมือนกัน และรู้ว่าเขาคือเด็กที่เธอเคยให้เบอร์เกอร์ฟรี เธอเล่าให้ฟังว่าเธอมักจะรู้เสมอ ถ้าโรนัลโดมาสนามบิน เพราะเธอทำงานเป็นเบื้องหลัง ถ้าตอนไหนรู้ว่าเขามา เธอมักจะแอบมาดูเงียบๆอยู่ตลอด พร้อมกับแอบบอกว่าอีกไม่นานเขาจะทำเรื่องที่พิเศษมากๆ เพราะเขาสัญญาไว้แล้ว โดยเฉพาะกับผู้หญิงคนนั้น แต่ก็ยังไม่บอกว่าอะไรครับ จากนั้นเพียรก็ถามโรนัลโดอีกเรื่องหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆครับ เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องที่โรนัลโดมีเพื่อนสนิท สมัยเป็นเด็กเล่นฟุตบอลมาด้วยกัน และตอนคัดตัวเข้าทีมลิสบอนเขาปล่อยให้โรนัลโดยิงประตู เพื่อจะได้รับเลือกอะไรแบบนั้น แน่นอนว่าหลายคนรู้ว่านี่คือหนึ่งใน fake news อันเลื่องชื่อในวงการฟุตบอลครับแต่เรื่องที่เพียรพูดก็แอบมีความใกล้เคียงเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน คือโรนัลโดเนี่ยมีเพื่อนสนิทที่เป็นเด็กฝึกลิสบอนด้วยกันครับ เด็กคนนั้นคือเพื่อนที่ไปรับเบอร์เกอร์ฟรีกับเขาตอนนั้นนั่นแหละ เพื่อนคนนี้เกือบจะหลุดจากทีม และต้องออกจาก academy ไปแล้ว แต่โรนัลโดเป็นคนไปขอร้องโค้ชให้โอกาสคนนี้ได้อยู่ต่อ นั่นทำให้เพื่อนคนนี้เข้าไปอยู่ในห้องพักเดียวกับโรนัลโดที่หอพัก ห้องมันเล็กขนาดที่ว่าอยู่กับ 4 เตียงก็แน่นแล้ว แต่ก็ต้องยอมเพิ่มเตียงที่ 5 เข้ามา เพื่อให้เพื่อนคนนี้ได้อยู่ต่อ สุดท้ายเขาก็ได้กลายเป็นนักเตะอาชีพ ได้ไปเล่นในอังกฤษกับชาลตันและเชฟฟิลด์เวนเดย์ที่อยู่ในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพอาจจะไม่ได้โด่งดังไม่ได้เป็นที่รู้จักอะไรมากมาย แต่โอกาสที่ได้จากโรนัลโดตอนนั้น เขาก็ได้ยืนด้วยขาตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ และโรนัลโดก็ไม่เคยลืมเพื่อนตอนนี้ในวัย 40 ปี เขากลายเป็น CEO คนล่าสุดของอัลนาเซอร์สโมสรที่โรนัลโดค้าแข้งอยู่ และเพื่อนคนนั้นชื่อว่าโชเซ่เซเมโดจากนั้นโรนัลโดก็บอกว่าพอเถอะเพียรพูดถึงช่วงเวลาแบบนี้มันสะเทือนอารมณ์อยู่เหมือนกัน แต่เขาก็รักมันครับเพราะชีวิตมันยอดเยี่ยมแบบนี้ แล้วเพราะพระเจ้าจะทำให้เราได้อยู่ในที่ที่เราควรได้อยู่โรนัลโดบอกว่าเขาแค่ทำในสิ่งที่ดีที่สุดเท่านั้น ตัวเขาเองก็เป็นคนซื่อสัตย์และภักดีใครทำดีกับเขา เขาก็จะไม่มีวันลืม เขาเป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แต่โจเซ่ก็ไม่ได้เป็น CEO อัลนาเซอร์เพราะเป็นเพื่อนของโรนัลโดนะครับ แต่เขาเองก็มีศักยภาพที่สูง โรนัลโดชื่นชมคนที่มีความซื่อสัตย์ เขาบอกว่าเพราะคนเหล่านี้หาได้ยากยิ่ง โดยเฉพาะในวงการฟุตบอล คนที่มีเงินแค่ไหนก็ซื้อคนเหล่านั้นไม่ได้ เขาจึงให้คุณค่ากับคนแบบนี้ จากนั้นเพียสก็เปลี่ยนมาคุยเรื่องสภาพร่างกายของโรนัลโดครับ ที่ดูไม่เหมือนคนอายุ 40 ปีเลย โรนัลโดบอกว่านั่นเป็นเพราะเขาเริ่มเล่นยิมตั้งแต่อายุ 12 เลยแหละ พยายามรักษาความสม่ำเสมอ นอนให้ดี พักฟื้นให้ดี เล่นเวท 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ ทำแค่นี้ก็พอแล้ว หลังจากนั้นเพียร์สก็ถามโรนัลโดเรื่องแรงบันดาลใจจากนักกีฬาคนอื่น โรนัลโดบอกว่าเขาเป็นแรงบันดาลใจให้ตัวเอง แต่เขาก็ดูตัวอย่างจากนักกีฬาอย่างเลบรอนเจมส์หรือโนวัคโยโควิชด้วยเช่นกันครับ นักกีฬาเหล่านี้อายุเยอะเหมือนกับเขา แต่ก็ยังเล่นระดับสูงอยู่ ทุกคนล้วนสามารถดูแลสภาพร่างกายตัวเองได้ดีทั้งนั้น ต่อมาเพียร์สก็ถามเรื่องการจบสกอร์ของโรนัลโดในระยะหลัง ด้วยความที่อายุมากขึ้นการเล่นจึงไม่เหมือนเดิม โรนัลโดก็บอกว่าเขามองว่าตัวเองเป็นตัวจบสกอร์ระดับท็อปมาตลอด เพียงแต่ว่าด้วยอายุที่เยอะขึ้นจริงๆทำให้เขาต้องโฟกัสมากขึ้น เพราะว่าความสามารถบางอย่างก็เริ่มถดถอยลงไปแล้ว ต้องไปพัฒนาอย่างอื่นเพิ่มมากขึ้นด้วย และสิ่งที่ยังต้องทำอยู่เสมอ คือการพัฒนาความคิด เขามุ่งมั่นกับการมีสุขภาพจิตที่ดี สดใหม่ โรนัลโดบอกว่านักเตะส่วนใหญ่ทำพลาดครับเพราะคิดว่ารู้ทุกอย่างแล้ว และไม่เรียนรู้เพิ่มเติม ซึ่งทุกคนก็มักจะเริ่มช้าลงหลังอายุ 30 ปี แต่สำหรับเขากลับมีประตูได้มากกว่าเดิมตอนอายุ 30 ปีไปแล้ว เพียร์สเลยลองเจาะถามว่าถ้าตอนนี้โรนัลโดเล่นกับทีมชั้นนำใน premier league เนี่ยจะยังยิงได้เท่าเดิมหรือเปล่า โรนัลโดก็บอกเลยว่าถ้ามีทีมที่ดีเขาก็อาจจะทำได้เท่าๆเดิมแหละ การมีทีมที่ดีมันเป็นเรื่องง่ายที่สุดสำหรับทุกๆ อย่างครับ เพราะขนาดตอนอยู่ในทีมที่ไม่ดีนักเขาก็ยิงได้ถึง 25 ประตู ใครจะวิจารณ์อะไรก็ได้ แต่ตัวเลขมันไม่เคยโกหก สิ่งที่โรนัลโดพูดถึงคือฤดูกาลที่เขากลับมาอยู่กับปีศาจแดงรอบที่ 2 ครับเป็นฤดูกาลแรก ที่มีผลงานแย่แต่โรนัลโดก็ยังเป็นดาวซัลโวของทีมได้ด้วยผลงานที่ว่ามา ขณะเดียวกันครับโรนัลโดก็พูดถึงการยิงประตูในลีกซาอุด้วยว่า เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยการยิงประตูเนี่ยมันยากกว่าในสเปนซะอีกครับเพราะอากาศที่ร้อน คนที่พูดที่วิจารณ์ไม่เคยมาเล่นภายใต้อากาศ 40 องศาแบบเขา และเขาย้ำว่าลีกซาอุดีกว่าลีกที่โปรตุเกสหรือแม้แต่ลีกฝรั่งเศสด้วย เพราะลีกเอิงมีแค่เปแอสเชที่เก่งกว่าใครๆ ไม่เชื่อก็ลองถามนักเตะคนอื่นๆ ที่เล่นในลีกซาอุดูไม่ต้องมาถามเขาก็ได้ พอพูดเรื่องยิงประตูครับเพียร์สก็โยงเข้ากับเรื่องการที่โรนัลโดใกล้จะยิงครบ 1,000 ลูกในอาชีพค้าแข้งเลยครับ เขาคิดหรือเปล่าว่าลูกที่ 1,000 อาจจะทำได้ในฟุตบอลโลก แต่โรนัลโดกลับมองว่าเขาไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นเลย เรื่องการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกก็ไม่ใช่ความฝันของเขาด้วย มันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกับสิ่งที่เขาทำไว้ในโลกฟุตบอลนี้แล้ว แต่เขามั่นใจว่าเขาจะสนุกกับช่วงเวลานี้ และเรียนรู้ไปว่านี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะมีได้ เขาอาจจะถูกมองว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลในมุมมองของหลายคนก็ได้ แต่เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องพวกนี้แล้ว เพราะที่ผ่านมาเขาเห็นอะไรแบบนี้มาแล้วเยอะมาก โรนัลโดบอกว่าคนชอบพูดว่าเขาจะยิ่งใหญ่ที่สุดถ้าได้แชมป์โลก แต่เขาก็ไม่เห็นด้วย เพราะเขาคว้าแชมป์ให้โปรตุเกสมา 3 แชมป์แล้ว นั่นคือยูโรและเนชั่นลีก 2 ครั้ง โรนัลโดมองว่าอาร์เจนตินาหรือบราซิล เคยเป็นแชมป์รายการใหญ่มาแล้ว ถ้าพวกเขาได้แชมป์โลกหรือรายการใดๆ มันก็ไม่ได้สร้างเซอร์ไพรส์มากเท่ากับการที่ถ้าหากโปรตุเกสเป็นแชมป์โลกสมัยแรกได้ เขาบอกว่าถ้าได้แชมป์โลกเขาดีใจแน่นอน แต่มันไม่ใช่องค์ประกอบที่สำคัญ เขาสาบานว่าเขารู้สึกแบบนั้นจริงๆ โปรตุเกสไม่เคยเป็นแชมป์ เขาและเพื่อนๆ จะสู้เพื่อสิ่งนั้น แต่มันไม่ควรถูกเอามานิยามผู้เล่น เพราะจะพูดได้เหรอว่า ใครคนหนึ่งเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยการชนะในรายการแข่งขันรายการเดียว ที่มีแค่ 6 หรือ 7 เกม สำหรับโรนัลโดแล้วในมุมมองเขามันไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ จากนั้นเพียสขยับไปถามเรื่องการเปรียบเทียบบ้างครับ ก่อนหน้านี้เวย์น รูนี่อดีตเพื่อนร่วมทีมแมนยูไนเต็ดของโรนัลโดเคยบอกว่าสำหรับเขามองว่าลิโอเนลเมสซี่ดีกว่าโรนัลโดเขามีความเห็นยังไงโรนัลโดบอกว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยสำหรับเขาเนี่ยใครจะเลือกยังไงก็ได้ เขาไม่ได้โกรธเรื่องนั้นเลย เขากับรูนี่มีความสัมพันธ์ที่ดีตอนที่เล่นด้วยกัน แต่ไม่ใช่เพื่อนแบบที่จะมากินข้าวเย็นที่บ้านกันแค่นั้นเพราะสำหรับโรนัลโดแล้วคำว่าเพื่อนจะมีความหมายลึกซึ้งหลายระดับ โดยเรื่องนี้ครับต้องย้อนไปในช่วงที่โรนัลโดให้สัมภาษณ์กับเพียสรอบแรกครับเมื่อปี 2002 ตอนนั้นรูนี่วิจารณ์โรนัลโดอย่างเผ็ดร้อนหลายอย่างครับทำให้โรนัลโดไปพูดตอบโต้ว่าเขาเองก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรูนี่ต้องวิจารณ์เขาหนักมากมายขนาดนั้น มันอาจจะเป็นเพราะว่ารูนี่เนี่ยเลิกเล่นไปแล้ว แต่เขาเองยังเล่นอยู่ในระดับสูงอยู่ก็ได้ จนทำให้โรนัลโดบอกไปว่ารูนี่ไม่ใช่เพื่อน จนกลายเป็นประเด็นบนโลกโซเชียลรวมไปถึงสื่อต่างๆอยู่พักหนึ่งเลยแต่สุดท้ายโรนัลโดก็บอกในการสัมภาษณ์รอบนี้ว่าเขามีเพื่อนในวงการฟุตบอลน้อย หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นริโอเฟอร์ดินานด์แต่กับรูนี่เขาก็เคารพรูนี่เหมือนเดิม ทั้งคู่เคยประสบความสำเร็จที่แมนยูไนเต็ดด้วยกัน เขาขอบคุณรูนี่บอกว่าเขาเป็นอัจฉริยะ และถ้าวันไหนได้เจอกันก็จะจับมือและกอดรูนี่เหมือนเดิมสำหรับเขาไม่ได้มีปัญหาอะไร เขาไม่คิดจะมีปัญหากับใครอีกแล้ว เขาโอเคกับทุกคนเคารพทุกคนพอพูดเรื่องการเปรียบเทียบครับเพียสก็เลยถามแบบขำๆว่าโรนัลโดคิดว่าตัวเองกับเซอร์เดวิดเบคแฮมใครดูดีกว่ากันโรนัลโดบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยแล้วแต่มุมมองเลยครับแต่สำหรับเขาคำว่ารูปลักษณ์ดีไม่ใช่แค่หน้าตา มันต้องมาเป็นแพ็กเกจทั้งหมด ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเขามองว่าเขาดูดีกว่าแน่นอน 100% เขาไม่ได้มีแค่หน้าตา แต่รูปร่างเขาก็สมบูรณ์แบบด้วยโรนัลโดบอกว่าถ้าเขากับเบคแฮมเนี่ยไม่ได้เป็นคนดัง แล้วเดินที่ชายหาดโคปาคาบาน่าเขาเชื่อว่าเขานั้นจะได้รับความสนใจมากกว่า วัดที่รูปลักษณ์ล้วนๆไม่เอาชื่อเสียงนะจากนั้นเพียสก็ค่อยๆโยงสู่คำถามความเห็นเรื่องผู้จัดการทีม โดยถามโรนัลโดก่อนว่าตอนนี้เนี่ยยังได้ติดต่อกับเซอร์อเล็กอยู่บ้างหรือเปล่า โรนัลโดบอกว่าเคยคุยกันบ่อยเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้เฟอร์กี้เคยมาจิบชาที่บ้านของโรนัลโดด้วย โรนัลโดบอกว่าเฟอร์กี้เป็นคนดี เป็นคนที่อยู่ในใจเขาเสมอ เพราะเฟอร์กี้คือรากฐานของเขา คือคนที่ช่วยเหลือเขาอย่างแท้จริงในชีวิต และอาชีพค้าแข้งของโรนัลโดเขาเปรียบเทียบว่าเซอร์อเล็กนั้นเป็นพ่อในวงการฟุตบอลสำหรับเขา ซึ่งเปิดช่องให้เพียสจี้ถามโรนัลโดว่าถ้าเป็นแบบนั้นผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดที่เขาเคยร่วมงานด้วยนั้นเป็นใคร แม้จะจี้ให้ถามแต่โรนัลโดก็จบได้สวยครับด้วยการตอบว่าสำหรับเขาแล้วมันไม่ยุติธรรมเลย ถ้าจะเอ่ยชื่อใครคนหนึ่งเพราะทุกคนที่เคยร่วมงานด้วย ต่างก็มีส่วนที่ทำให้คริสเตียโนโรนัลโดเป็นอย่างที่เป็นทุกวันนี้ อีกคำถามครับที่คนเนี่ยน่าจะเห็นในตัวอย่างที่ปล่อยออกไปครับเรื่องของเสื้อที่โรนัลโดนั้นนะครับเซ็นชื่อให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์พร้อมกับข้อความว่า playing for peace ที่แปลว่าเล่นเพื่อสันติภาพเพียสถามว่าโรนัลโดหมายถึงอะไรกันแน่ เขาตอบว่าถ้าโลกอยู่ในสันติภาพทรัมป์เป็นคนหนึ่งที่จะสามารถเปลี่ยนแปลง หรือว่าช่วยให้มีการเปลี่ยนแปลงได้ มันเป็นเป้าหมายของโรนัลโดด้วย เขาบอกว่าทรัมป์คือคนสำคัญเป็นประธานาธิบดีของอเมริกาถ้าร่วมมือกันก็น่าจะทำได้ โรนัลโดบอกว่าทุกวันนี้เขาแทบจะดูข่าวทีวีไม่ได้เลย เพราะมันแย่มาก เขาสาบานเลยจริงๆว่าอยากจะมีโอกาสได้นั่งคุยกับทรัมป์สักครั้งหนึ่ง และหวังว่าวันหนึ่งมันจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆ เพื่อจะได้บอกสิ่งที่เขารู้สึกนี้ โดยหวังว่าโลกจะพบกับสันติภาพได้โดยเร็ว สุดท้ายเพียสถามว่าตอนนี้เนี่ยโรนัลโดเคยไปไหนที่ไม่มีใครรู้จักบ้างไหม ซึ่งเขาก็ตอบว่าถ้าเป็นเมื่อ 20 ปีก่อนอาจจะเคย แต่ตอนนี้ไม่แล้ว ไม่มีที่ไหนเลยที่คนไม่รู้จักเขา ต่อให้เป็นกระท่อมน้ำแข็งในไอซ์แลนด์ก็ยังมีคนรู้จักอยู่ดี ซึ่งโรนัลโดบอกว่าบางทีมันก็น่าเบื่อ เพราะมันมากเกินไป เขาหวังว่าตัวเองจะไม่ดังขนาดนี้ เพียร์ซให้เลือกเลยนะว่าจะเอาไหมถ้ายังมีความสำเร็จในด้านฟุตบอล แต่จะไม่มีชื่อเสียงเลย โรนัลโดบอกว่าเอา เขายอม เขาไม่เคยอยากดังเลยจริง ๆ เขาอยากประสบความสำเร็จ แต่การดังขนาดนี้มันไม่เคยเป็นสิ่งที่เขาต้องการเลยสำหรับเขามันน่าเบื่อจริง ๆ แต่มันก็เป็นอย่างที่เป็นนั่นแหละ เพราะมันคือตัวเขา นี่คือสิ่งที่โรนัลโดคุยกับเพียร์ซทั้งหมดครับ ซึ่งถ้าดูครบทั้ง 2 ตอน จะเห็นได้เลยว่าการตัดต่อรายการของทีมงานเนี่ย พยายามจับประเด็นให้เป็นดราม่ามากๆ ทั้งที่ความจริงโรนัลโดไม่ได้ตอบอะไรที่เป็นประเด็นได้ขนาดนั้น อย่างไรก็ตาม หากคุณรักผู้ชายคนนี้ สิ่งที่เขาพูดมันล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เราได้เห็นความคิดทัศนคติ ความรู้สึกของโรนัลโดต่อเรื่องต่างๆ หลายอย่างเนี่ยเรานำมาปรับใช้กับเราได้ มันคือสิ่งที่หากเรารับมันมาและปรับมันมาเข้าตัว เราก็สามารถประสบความสำเร็จได้ ในทางใดก็ทางหนึ่งเหมือนกันครับ มันแสดงให้เห็นว่าโรนัลโดไม่ใช่ยอดมนุษย์อย่างที่ใครเขาพูดกัน เขาก็เป็นคนเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีอารมณ์ความรู้สึก แต่สิ่งที่ทำให้เขาเป็นอย่างทุกวันนี้ได้ เขาแค่มีความมุ่งมั่น มีความกระหาย และกล้าจะลงมือทำโดยไม่มีคำว่าท้อ หรือทำไม่ได้อยู่ในความคิด สิ่งนี้ต่างหากแหละครับที่ทำให้เขาพิเศษกว่าใคร ความคิดและทัศนคติทำให้เขาเป็นที่สุดของวงการ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ